จีนฉลองครบรอบ 75 ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีพิธีเชิญธงชาติอย่างยิ่งใหญ่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง ท่ามกลางสายตาของประชาชนชาวจีนกว่าพันชีวิตที่มารอชม โดยก่อนการฉลองวันชาติ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้กล่าวสุนทรพจน์วันชาติที่มหาศาลาประชาชนระบุว่าไต้หวันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และย้ำว่าการรวมชาติเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนสำนักข่าวซินหัวรายงานบรรยากาศสถานีรถไฟจีนคึกคักรับวันหยุดยาว โดยสถานีรถไฟในหลายพื้นที่ทั่วจีนอาทิ เจียงซู เซี่ยงไฮ้ เฮยหลงเจียง และกุ้ยโจว รองรับนักเดินทางคึกคักต้อนรับมหกรรมการเดินทางช่วงวันหยุดยาว เนื่องในวันชาติจีน ระยะ 10 วัน ซึ่งคาดว่าจะมีการเดินทางมากกว่า 1,000 ล้านเที่ยว ส่วนสำนักข่าว NHK ของญี่ปุ่นรายงานว่า ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเยือนในช่วงวันหยุดยาวมากที่สุด รองลงมาเป็นประเทศไทยและเกาหลีใต้